จำนองคือยังไงเหรอคะโอเคครับในเรื่องเนี้จะมีอยู่2บุคคลนะครับคือผู้จำนองนะครับคือคนที่เอาอสังหาริมทรัพย์ไปกับผู้รับจำนองนะครับคือคนที่ให้จำนวนเงินนี่แหละ <laughs> ถ้าพูดกันตามตรงนะครับก็ผู้จำนองนะครับคนที่1เนี่ยคือเอาอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองนะครับที่กฎหมายแบบอนุญาตนะครับให้กับผู้รับจำนองนะครับเพื่อเป็นหลักประกันนะครับในการชำระหนี้โอเคเสร็จแล้วการจำนองเนี่ยดียังไงเพราะว่าการจำนองเนี่ยทำให้ ผู้ที่ จำนองกับผู้รับจำนองอะครับไม่ต้องส่งมอบอสังหาริมทรัพย์จริงๆให้อะครับก็สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ครับอย่างในเคสที่อยู่ในคำถามเนี่ยคือคอนโดที่ติดจำนองใช่ไหมก็มาจำนองไว้กับผู้รับจำนองเป็นจำนวนเงินหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเขาก็ยังใช้สอยคอนโดนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเปิดเป็นบริษัทหรือว่าเป็นที่พักอาศัยอะไรเงี้ยได้หมดเลยไม่ได้โดนยึดไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับ